ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารในเขตเทศบาลนครขอนแก่นในช่วงเทศบาลบ้านเฮาค่ะ นายพีระพล พัฒนพีระเดช นายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการกินดีมีพลังสร้างภูมิรู้สู้ยุงลาย ปีการศึกษา 2551 ที่โรงเรียนเทศบาลวัดกลาง ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ตามโครงการเส้นทางอาหารปลอดภัย และหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องยุงลายให้กับนักเรียนระดับชั้นปีที่ 1 และ 2 พร้อมทั้งขยายผลต่อเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ในการเลือกรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ปราศจากสารพิษขณะเดียวกันยังมีการรณรงค์ให้นักเรียนป้องกันตนเองในโรคไข้เลือดออก และพาหะยุงลาย โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบยั่งยืน พร้อมทั้งศึกษาจากสภาพจริง ในงานมีการแสดงผลงานต่างๆของนักเรียน การจัดบอร์ดความรู้ การทำอาหารที่สะอาดปลอดภัย จำหน่ายในราคาประหยัด มีผู้ปกครองนักเรียนให้ความสนใจร่วมงานกว่า 1,000 คน บรรยากาศของการเปิดให้ลงทะเบียนผู้สูงอายุณจุดลงทะเบียนหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลนครขอนแก่นในสัปดาห์ที่ 2 มีผู้สูงอายุทยอยเดินทางมาลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดเทศบาลนครขอนแก่นได้จัดสถานที่แห่งใหม่ พร้อมทั้งแบ่งจุดลงทะเบียนออกเป็น 4 เขต เพื่อให้เกิดความสะดวกในการเข้ารับการบริการและรวดเร็วในการลงทะเบียนสำหรับการลงทะเบียนผู้สูงอายุเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่สนับสนุนให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปทั่วทั้งประเทศ